สวัสดีค่ะพี่น้องทุกๆท่านค่ะ วันนี้จะมาชวน ผัดวุ้นเส้นนะคะใส่ไข่ค่ะเราใช้วุ้นเส้น แปดสิบ กรัมนะคะไข่สองฟองจ้า แล้วเราก็มีผัก คืนชายต้นหอมนะคะน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวค่ะตรงนี้จะเป็นน้ำตาลนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็รสดีหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเกลือป่นนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะพริกห้าเม็ดนะคะกระเทียมสี่กลีบค่ะน้ำมันตรงนี้ ช้อนสองช้อนชาจ้ะ เดี๋ยวเราจะนำหม้อเนี่ยไปต้มน้ำให้ให้เดือดนะคะแล้วเราก็เอาวุ้นเส้นเนี่ยค่ะลงไปลวกค่ะลวกแล้วเสร็จแล้วเราก็จะนำมาใส่ตะกร้านะคะเดี๋ยวเราไปลวกเส้นวุ้นเส้นก่อนนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะตอนนี้ค่ะพอเดือดสุดๆอย่างนี้เราก็นำวุ้นเส้นนะคะลงไปต้มเลยค่ะ ต้มพอให้วุ้นเส้นยุบตัวนะคะ ไม่ต้องให้นานเกินไปค่ะประมาณสักสามนาทีนะคะ อ่าตรงนี้เพราะว่าเราแช่น้ำแล้วเจ็ดนาทีค่ะอ่ะพอแล้วค่ะปิดไฟค่ะนำวุ้นเส้นนะคะมาใส่ตะแกรงไว้ใช่ไหมคะตะแกรงไว้อย่างนี้นะคะค่ะแล้วพอได้แล้วเนี่ย วุ้นเส้นจะออกมาเป็นในลักษณะอย่างนี้นะคะค่ะสวยๆนะคะต่อไปค่ะเราก็เอาวุ้นเส้นเนี่ยค่ะมาใส่ในในที่ ถาดของเขานะคะ ค่ะแล้วน้ำมันนะคะที่เราได้เตรียมไว้สองช้อนชานะคะเราก็เทลงไปค่ะเทลงไปนะคะคลุกค่ะ เราคลุกอย่างนี้นะคะ ที่เราใส่น้ำมันอ่ะเพราะว่าเราต้องการให้เส้นวุ้นเส้นไม่ติดกันค่ะเราทำอย่างนี้ตั้งไว้ก่อนค่ะ ค่ะอันดับแรกนะคะเราจะผัดไข่ก่อนค่ะ ค่ะเราเทน้ำมันลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เปิดไฟค่ะ กระเทียมใส่ไปนิดนึงให้หอมค่ะ กระเทียมหอมแล้วค่ะ เราก็เอาไข่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็ตีไข่สับไข่นะคะ สับให้เป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยจะน่าทานค่ะ เสร็จแล้วเราก็เหมือนกับผัดเขานะคะ ไข่จะออกขาวๆเหลืองๆอย่างเงี้ยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปในไข่นิดนึงจ้ะ ไข่จะได้มีรสชาติ ซีอิ๊วนิดนึงนะคะ ตรงไข่ค่ะ หรี่ไฟนิดนึงค่ะ ไข่พอแห้งแล้วนะคะ อย่างนี้แล้วนะคะค่ะ ของเรานะ เราก็จะเอาเอาผักลงไปเลยนะคะ ใส่ผักค่ะ ไปคืนชาย ต้นหอมนะคะ ลงไปเลยค่ะ ไฟกลางนะคะ เอาไฟกลางค่ะ ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ จะนำพริกค่ะ ลงไปนะคะ ตามด้วย เกลือนิดหน่อยค่ะ เราก็จะนำวุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้นที่เราลวกไว้ เราคลี่วุ้นเส้นนะคะ เครื่องปรุงค่ะ เราก็จะใส่ลงไปนะคะ ไม่ใส่หมดค่ะนะคะ ตรงวุ้นเส้น เดี๋ยวเราก็จะนำน้ำมันหอยค่ะ เราไม่ได้ใช้ไฟแรงนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนค่ะ คลุกเคล้าตรงวุ้นเส้นให้เข้ากันค่ะ ระหว่างที่คลุกเคล้าวุ้นเส้นนะคะ เราก็สามารถเปิดไฟแรงได้ค่ะ เอาวุ้นเส้นกับเครื่องให้เข้ากันก่อนนะคะ วุ้นเส้นของเราเราไม่ได้ตัดเลยนะคะนี่ค่ะสวยมากนะคะค่ะ ถ้าเราจะตัดเราก็ตัดได้นะคะค่ะ ตัดให้มันสั้นอีกนิดๆเอาน้ำตาลปรุงรสไปหน่อยนะคะค่ะ ปรุงเข้าไปตรงวุ้นเส้นเนี่ยค่ะ เขาจะได้มีรสชาติ อ่า เสร็จละ หรี่ไฟกลางค่ะ เราก็นำค่ะ ผักทั้งหลายนะคะ มา cook นะคะ บางครั้งเราใส่มะเขือเทศให้เขาก็ไม่ยอมทานนะคะ เพราะงั้นเราก็ไม่ใส่เลย เราก็ทำง่ายๆอย่างเงี้ยอยู่ในบ้านนะคะพี่น้อง เนี่ยได้ละ เพราะว่าวุ้นเส้นเรา ถ้าเราทำอย่างนี้นะคะ พี่น้อง ตกเย็นนะคะ เราทำตอนเช้าใช่ไหมคะ ตกเย็นนะคะ วุ้นเส้นเราก็ยังจะอยู่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ วุ้นเส้นเราก็จะนิ่มอย่างเงี้ย มันจะไม่มีแข็งเลย แต่ถ้าเกิดเราเราไม่แช่แล้วเราไม่ต้มก่อนนะคะ อ่าพอตกเย็นนะคะ วุ้นเส้นแข็งหมดเลยค่ะ คลายตัวนะคะ ไม่สวยอะค่ะ อ่า เนี่ยเราได้ละ นี่ค่ะ วุ้นเส้นเราไม่ตัดเลย เพราะคนที่เขาทานเขาบอกเขาไม่ชอบเส้นเส้นวุ้นเส้นเละๆอะค่ะ เพราะงั้นโอเคละค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติก่อนนะคะ ดูว่ารสชาติขาดอะไรบ้าง ค่ะ เราจะชิมตรงตรงวุ้นเส้นนี่ละค่ะมา ถ้ารสชาติขาดอะไรเนี่ยเราก็สามารถเติมเข้าไปได้เลยนะคะ ตรงนี้เราเหลือรสดีอยู่นิดนึงเราก็จะเติมเข้าไปเลยค่ะเนี่ยค่ะ ได้ละค่ะตามนี้เลย ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะตอนที่เราจะไปใส่จานทานกันนะคะ